คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครก็แอดไลน์ไปเลยนะครับ ที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้น และผมก็จะทิ้งลิงก์ปักหมุดนะครับ ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วย สนใจในในรายละเอียดก็ลองเข้าไปอ่านกันดูนะครับ และภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็เป็นผลงานของกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าวินกันเกือบทั้งตารางนะครับ ก็มีพลาดไปคู่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่โดยภาพรวมนะครับ ส่วนใหญ่ก็วินกันเกือบทั้งตารางเลยทีเดียว ส่วนคู่ของผมนะครับ ให้ฟุตบอลสวีเดนดิวิชั่นหนึ่งไว้นะครับ คู่ของยูเมียนะครับ คู่นี้ย้ำหลังนะครับ ที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็มา สอง ประตูในครึ่งหลังนะครับ ก็ทำกำไรให้กับสมาชิกกันไป ก็ยินดีกับสมาชิกผู้ติดตามด้วยนะครับสำหรับคู่ของผมและ พี่เสือท่านอื่นๆด้วยนะครับ อย่าลืมครับสนใจรับทัศนะฟุตบอลดีๆแบบนี้นะครับ ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกดีๆแบบนี้ เอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผลงานใน overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม นั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เพราะว่าแอดมินของเราใช้ระบบ เอ ไอ มาจับฟุตบอลนะครับทำให้ได้ฟุตบอลที่มีความแม่นยำนะครับ แล้วก็มีหลากหลายแนวทางเลยนะครับในเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม สนใจอยากใช้งานครับ แอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ ครับและฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันแต่เวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ คู่ของโบรุสเซียมินชั่นกัดบัคพบกับอาร์เบไลซิก คู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่ สาม ลูกถือว่าลงทุนได้ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านโบรุสเซียมินชั่นกัดบัคห้านัดหลังสุดกันเลยนะครับ โบรุสเซียมินชั่นกัดบัคห้านัดหลังสุดชนะสอง เสมอสอง แพ้หนึ่ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่จากห้า เกม คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุ จุดห้า สอง จาก ห้า เกมคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจบ สอง ประตูขึ้นไป ห้า จาก ห้า เกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดของโบรุสเซียมินเช่นกลัดบัคเล่นฟุตบอลรายการบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่ สองพันยี่สิบสอง บุกไปเยือนไฟบวกนะครับ ก็บุกไปเสมอมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม ต่อไปมาดูฟอร์มของฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เบไลป์ซิกกันบ้างนะครับ อาร์เบไลป์ซิก ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สอง จาก ห้า เกมคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สอง จาก ห้า เกมคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจบ สอง ประตูขึ้นไป สาม จาก ห้า เกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดของอาร์เบไลป์ซิกนะครับ เล่นฟุตบอลรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ แข่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ สองพันยี่สิบสอง อาร์เบไลป์ซิกเล่นในบ้านนะครับ เจอกับกลาสโกว์เรนเจอร์เป็นอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ต่อไปไปดูผลงานโดยภาพรวม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับโบรุสเซียเมนเชนกลัดบัคชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์เบไลป์ซิกชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่างอาร์เบไลป์ซิกนั้นที่ดูดีกว่าใน ห้า นัดหลังสุด ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุดโบรุสเซียเมนเชนกลัดบัค ห้า นัดหลังสุดยิงได้ เก้า และเสียไป เจ็ด ประตู โดยยิงได้เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ประตูต่อเกม และเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม ส่วนอาร์เบไลป์ซิก ห้า นัดหลังสุดยิงได้ เจ็ด และเสียไป สาม ประตู โดยยิงได้เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม และเสียเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดหก ประตูต่อเกมนะครับ ต้องบอกว่านะครับในเรื่องของเกมรุกทั้งคู่นั้นถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนะกัดบักยิงได้เยอะกว่านะครับอาร์เบไลป์ซิกอยู่เล็กน้อยนะครับเพียงสองลูกเท่านั้นในห้านัดหลังสุดแต่เกมรับกัดบักนั้นต้องบอกว่าเป็นปัญหานะครับเพราะห้านัดหลังสุดนั้นเสียไปถึงเจ็ดประตูเลยทีเดียวนะครับก็ดูแล้วนะครับน่าจะเป็นบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่กัดบักนั้นมีเกมรับที่หลวมกว่านิดนึง ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเปิดมาในราคาเปิดนะครับเปิดมาให้ไลซิกนั้นบุกต่ออยู่ที่ครึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดห้า นะครับก่อนขยับมาที่นะครับให้ไลซิกเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับโดยจ่ายน้ำให้กับ เมนเชนกัดบักเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ และจ่ายน้ำให้กับอาเบไลซิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับต้องบอกว่ากระโดดเลยทีเดียวนะครับจาก บอลต่อครึ่งลูกกระโดดมาต่อที่หนึ่งลูกเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้ ต่อไปครับไปดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ทุกบริษัทมีปรับนะครับนะพูของทีมเยือนอาเบไลซิกลดลงตามราคาแฮนดิแคปนะครับและมีการปรับพูเสมอและพูที่ของฝั่งเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นนะครับทุกบริษัทเลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมจะยึด ราคาของเบียดสามหกห้าเป็นหลักนะครับโดยปัจจุบันนะครับ เบียดสามหกห้าบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า ปรับเพิ่มขึ้น ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้น และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง ปรับลดลงนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าพู หนึ่งจุดหกสอง ในปัจจุบันที่ปรับลดลงนะครับ กับราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกที่เปิดอยู่ณตอนนี้เป็นราคาพูที่ไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อราคาหนึ่งลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้ เพราะพูที่จะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปราคาหนึ่งลูกได้คือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ นั่นเอง แต่นะครับถ้าเราสังเกตเห็นราคาสักครู่นะเป็นการกระโดดของราคาจากครึ่งลูกมาหนึ่งลูกเลยทีเดียวนะครับ ผมมองว่าคู่นี้นะครับ แรงจูงใจอยู่ฝั่ง อาร์ บี ไลป์ซิกครับ เพราะว่าตอนนี้ อาร์ บี ไลป์ซิกนั้นตกมาอยู่ที่ สี่ ของตารางนะครับ แล้วก็อันดับที่ ห้า นั้นคอยจะไล่ขึ้นมานะครับ ก็ต้องน่าจะเน้นเป็นพิเศษเพื่ออันดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ และฟอร์มช่วงหลัง อาร์ บี ไลป์ซิกก็ดูดีกว่าด้วย บวกกับกัตบักอาจจะได้เล่นในบ้านนะครับ แต่เกมรับนั้นค่อนข้างหลวมนะครับ ตามที่ได้วิเคราะห์เมื่อสักครู่นะครับ แต่กัตบักเองก็มีเกมรุกที่ดีนะครับ ผมมองว่าทั้งคู่น่าจะเปิดเกมแรกใส่กันสนุก แต่ถ้าจะมองทีมใดทีมหนึ่งชนะผมก็เอียงไปที่ฝั่ง อาร์ บี ไลป์ซิก คู่นี้ผมให้ อาร์ บี ไลป์ซิกบุกมาชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็คือจะกินราคาครึ่งลูกเต็มไปเลยนะครับในราคาเปิด และก็จะกินราคาครึ่งครบลูกที่กระโดดมาจากหนึ่งลูกนะครับ กระโดดข้ามมาหนึ่งลูกนะครับ กินครึ่งหนึ่งนั่นเองนะผมมองว่าคู่นี้นะครับ ไลป์ซิกดีกว่าจะบุกมาชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งตามราคาพูครับ เพราะฉะนั้นแล้วฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้ไปศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ คู่ของโบรุสเซียเมนเช่นกลัดบัคพบกับอาร์เบไลป์ซิก รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกที่ราคาหนึ่งลูก หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังได้ทันที ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ